สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาเจอหนอนผีเสื้ออีกแล้วนะคะ ตัวนี้ชื่อ ผีเสื้อเชิงลายธรรมดาค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะอยู่ที่ ต้นหมี่นะคะ อันนี้ต้นใบหมี่ค่ะ เมื่อกี้ลองเอาไปให้แฟนดูแล้วนะคะ แล้วก็ขยี้ใบดมดูบอกว่าเป็นใบหมี่ค่ะ นี่ค่ะ search ดูใน Google นะคะ หนอนผีเสื้อเชิงลายธรรมดานะคะ เขาจะอยู่ที่ ผีเสื้อแม่ผีตัวแม่ผีเสื้อเขาเนี่ยจะมาวางไข่ที่ใบอ่อนนะคะ ของต้นไม้ค่ะ ชอบอยู่ที่โล่งๆนะคะ อันนี้ที่ search อ่านดูนะคะ เป็นระยะที่ 5 ของเขาแล้วค่ะ ใกล้จะเป็นดักแด้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะมีจุดสีแดงๆเกิดขึ้นนะคะ ระยะที่ 5 นะคะ ลำตัวก็จะเป็นมีสีขาว สีเหลืองครีมเนี่ย ออกสีเหลืองนวลๆเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีหนามขึ้นนะคะ 2 แถวของลำตัวนะคะ นี่เห็นไหม นี่ค่ะ มีลูกมีหลานมาศึกษาดูได้นะคะ นี่ก็จะเป็นหัวเขานะคะ นี่ ระยะแรกเขานี่ตัวจะสั้นๆป้อมๆนะคะ แล้วก็จะมีแค่ ไอตัวคาดตรงนี้ค่ะ ไอสีเหลืองตรงนี้อย่างเดียวนะคะ แล้วก็พอโตอีกสักระยะที่2ที่3ค่ะ ไอจุดสีแดงนี่ยังไม่มีนะคะ มันจะมาเริ่มเห็นตอนระยะ4ระยะ5ค่ะ จุดสีแดงนะคะ ที่รู้ว่าเป็นระยะที่5เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะมีจุด สีดำๆซ้อนสีดำอีกทีนึงอะค่ะ ไม่แน่ใจจะเห็นหรือเปล่านะคะ เนี่ยค่ะ ใน คลิปของศิระนี่ก็รู้จักหนอนผีเสื้อมา2ตัวแล้วเนาะ <laughs> นี่ค่ะ กินใบ อันนี้กินใบหมี่อยู่บนใบหมี่นะคะ นี่ค่ะ